ฐานการเรียนรู้ผลิตภัณฑ์จากต้นตาลโตนดที่จะนำมาเสนอให้กับทุกท่านได้รับชมกันในวันนี้ก็คือ ฐานการทำขนมโหนดสุก ขนมโหนดสุกหรือขนมตาล เป็นขนมที่เกิดจากการนำวัตถุดิบที่มีภายในชุมชน นั่นก็คือลูกตาลโตนด จากผลตาลที่สุกงอมกำลังดี ผ่านกรรมวิธีจากผู้เชี่ยวชาญในด้านการทำขนมโหนดสุกโดยเฉพาะ ซึ่งผู้เชี่ยวชาญคนนั้นก็คือ นายชูชัยมีนุช หรือครูซิม แชมป์ประจำชุมชนบ้านไร่กร่าง ซึ่งเป็นเจ้าของสูตรและผู้คิดค้นวิธีการทำขนมโหนดสุกที่ขึ้นฟูสวยงาม ให้รสชาติที่หอมหวานนุ่มลิ้นไม่เหมือนใคร ซึ่งขนมตาลที่ขายตามท้องตลาดทั่วไปส่วนใหญ่มักจะใส่เนื้อตาลน้อย แต่เพิ่มแป้งและเจือสีเหลืองแทน ทำให้ขนมตาลมีเนื้อสัมผัสที่กระด้าง ไม่หอมหวานและไม่อร่อย ต่างจากขนมโหนดสุกของชุมชนบ้านไร่กร่างอย่างเห็นได้ชัด เชิญทุกท่านที่สนใจในวิธีการทำขนมโหนดสุก เข้ามาเรียนรู้เคล็ดลับที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน ที่ให้นักท่องเที่ยวได้ร่วมลงมือทำขนมโหนดสุกอย่างละเอียดตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนถึงขั้นตอนสุดท้ายได้แล้วที่นี่ ฐานการเรียนรู้การทำขนมโหนดสุก ชุมชนบ้านไร่กร่าง